อเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่พระองค์ยึดครองอาณาจักรได้มากมายครึ่งค่อนโลกจากนั้นจึงทรงมุ่งมองมายังโลกตะวันออกแต่แล้วยังไม่ทันยึดครองอินเดียทั้งทวีปพระองค์ก็ตัดสินพระทัยเสด็จกลับกล่าวกันว่าที่เสด็จกลับเพราะทหารในกองทัพเริ่มเหนื่อยล้ากับสงครามอันไม่มีที่สิ้นสุดที่พระองค์ทรงก่อขึ้นมาศึกแล้วศึกเล่าแรมเดือนแรมปีเมื่อความอดทนเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดทหารบางนายจึงอาจหาญเสี่ยงตายทวงสัญญากับพระองค์ว่ามหาราชพระองค์ทรงเคยสัญญาว่าหากเรายึดครองดินแดนได้มากมายแล้วทหารทั้งหลายจะได้กลับบ้านไปอยู่กับลูกกับเมียแต่ทุกวันนี้พระองค์ทรงครอบครองดินแดนมากมายกว้างใหญ่ไพศาลแต่พวกหม่อมฉันก็ยังไม่เคยได้กลับไปอยู่กับลูกกับเมียเสียทีคำทักท้วงนี้ทำให้พระองค์ทรงฉุกคิดและอาจเป็นส่วนหนึ่งในหลายๆเหตุปัจจัยที่ทำให้อเล็กซานเดอร์มหาราชทรงเลิกทัพกลับบ้านทันทีแต่ก็ยังนับว่าช้าเกินไปเพราะสงครามทำให้พระองค์ทรงใช้สังขารอย่างหนักหนาสาหัสจนสุขภาพทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วและจากไปในพระชนเพียงสามสิบต้นๆเท่านั้นเองคมธรรมประจำวันนี้ก็คือสันติสุขจะบังเกิดมีแก่ผู้ที่รู้จักพอผู้ใดไม่รู้จักพอผู้นั้นจะไม่พบสันติสุข